นางยังนอนบ่ตื่นอยู่ โพดโพจนจิเที่ยง
ที่นางเฮ็ดหยังอยู่
นอน
คุยตัดแต่กับบ้าเสื้อน่ะบ่เพิ่นเพิ่นคืนบ่ได้รับบ่ได้นอน
กราบสวัสดีท่านผู้ชม
เอา
สบายดีสบายดีตอนจะเที่ยง
จำมันจะใจจ้ะ สวัสดีค่ะจะ
ยังหัวหยุ่งหัวหยองหัวฟูอยู่
จะเที่ยงแล้วเพิ่นยังบ่ทันตื่นอยู่บ่
ป้าดหัดองหัดเอว
โอ้ย
ตื่นแต่เช้าค่ะก็ตื่น
โอ้
เอาคอยนึกว่าคอยหัดแต่คอยน้ากะหัดกันช่วงนี้
ย
นี่เอาน้ำอีปอบ
พักกันกินละ
นางไปได้มานะก็เลยมาหัด
นี่
ช่วงนี้พักกันกินละ
สมบูรณ์หลายบ่มันแน่นได้มัน
อันที่นางหัดน่ะ
หัด
รอบเด็กลุกมากินนี่ ก็เลยห้ามปากเจ้าของบ่ได้ก็เลยหัดไว้
แน่นได้ อืม
หัดไว้ยานๆบ่
พี่น้องก็สิบ่ค่อยเห็นหน้าเห็นตานางตั้งดนแล้วฮะก็สิมามื้อนี้ผู้ดีนางว่านางมาจ่ายค่าน้ำเขาเจ้าก็เลยแวะมาหาพี่น้องจ๋าเนาะก็แสดงความเสียใจกับนางที่ คุณพ่อนางเสียแล้วเนาะ
ค่ะ
ปีที่แล้วคุณแม่เสียแม่นบ่
คุณแม่เรียกคุณแม่
ปีนี้คุณพ่อเสียแต่ว่าก็เนื่องจาก แก่แล้วเนาะพี่น้องโลกสลาก็ถือว่าอายุยืนเด้เราอายุจักปี
เกเร แปดสิบสอง
พูด82 ปี จนแบบเฒ่าแล้วเนาะ
โอ้ก็เฒ่าเลยแปดสิบมันก็
ปีที่แล้วพ่อแม่นางเสีย
อืม
ปีนี้พ่อนางเสียเนาะพี่น้องก็ฮัก
มึงจะขี่ค่ะ
ปีหน้าเลยแหละกูก็สิตายแล้ว
ไปใส่ว่าอยู่น้ำกันก่อน <laughs> ยังบ้านหอดหกสิบอยู่
มันบ่ทันฮอดหกสิบเลย
นางนางอายุห้าสิบ
ห้าสิบ
สิเข้าห้าสิบเอ็ดบ่
อืม
สิเข้าห้าสิบเอ็ดแล้วพ่อนางก็แปดสิบกว่าเนาะก็บ่แปลกดอกพี่น้องเป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมชาติเนาะ
หมดหนา
อืมก็ไปตามยุคตามวัยหั่นล่ะ
สังขาร ตามไว้
แต่ปีที่แล้วนางบวชบ่มีจำได้บวช
บวชจ้า
อาทิตย์หนึ่งบ่
บวชถึงอันแจก
อืมบวชบ่มีก็ไปหาอยู่วัดเทื่อนึงเนาะไปกับน้องทำ
รอบนี้เลยไม่ได้บวชค่ะ
อืม
บวชพราหมณ์
อันนี้สรุปแล้ว แต่ปีนี้นางบ่ได้บวชแต่สรุปแล้วงานแจกเขาวมื้อใด
วันที่สิบสามถึงกับวันจันทร์
วันที่สิบสามวันจันทร์นี่แหละพี่น้องยังอีกบ่กี่มื้อเนาะ
อืมกำลังเตรียมงานกันอยู่เดิน
อืม
ยังมามันชัดโลด
เพื่อมันบ่พอ
ท่านถ่ายคลิปบ่
มื้อนี้วันที่เก้าแล้วเนาะ
ถ่ายแล้ว บ่ถ่ายถึงถึงเงินลงพันเดี๋ยวก็เลยถ่าย
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามยังอีกสี่มื้อเพราะฉะนั้นน่ะงานก็หากันแล้วกว่าสิอ่าเก็บเขาวเก็บของก็มาเตรียมงานต่อ
บ่ได้เก็บเลยนะบ่ได้เก็บเลยก็ล่างแล้วก็พอบ้านแล้วก็สิเตรียมงานต่อไปหา
เตรียมงานเตรียมงานกับ
มันบ่ได้ง่ายไปได้ได้
สองมือสามมือไปได้พี่น้องครัวมักพริกครัวข้าวครัวโน่นนี่นั่น
อืม
เตรียมของเตรียมอุปกรณ์เนาะ
เราพี่เราน้องจ้ะคนที่เขาบ่ได้มาเราก็ต้องไปลาเขา
บ่มีก็บ่ได้ไปพี่น้องจ๋า <laughs> อย่าว่าหลายเนาะเอ่อก็จะผากทำบุญด้วยเนาะปีที่แล้วนี่ก็มีอันพี่ซันเพิ่นก็ซอยทำบุญ
อืม พี่จันเพิ่นก็ช่วยมาตลอด
ทำบุญแจกข้าวกับแม่เพิ่นนั่นแหละ1,000 บาท ปีนี้เพิ่นก็โทรมาตั้งแต่เราเสียพุ่นละบอกว่า พี่ฝากด้วยนะบอกว่าอ่าช่วยงานเขาหนึ่งพันว่าสันว่าพ่อเจ๊เจี๊ยบ พี่แสดงความเสียใจด้วยพอดีเออมันกะมื้อนั้นก็เอาศพลงพอดีเนาะมันก็ส่วนใหญ่บ้านเฮาน่ะ
อืม
ก็สิเฮ็ดบุญแจกข้าวต่อเนาะบางคนก็สามมื้อสี่มื้ออันนี้ก็ยังเหิงอยู่พอได้เตรียมอยู่เนาะยังอีกบ่กี่มื้อยังอีกสี่มื้อพี่น้อง
แม่นแม่นแม่น
ของประสันเพิ่นผากมาทำบุญประสันจากเยอรมนีเนาะช่วยงาน หรือว่าช่วยทำบุญนี่แหละหนึ่งพันบาทเนาะ
ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อค่ะประสาน
อันนี้ของบอหมีปีที่แล้วบอหมีก็ซอยอยู่เด้บอหมีบ่ได้ไปแต่บอหมีซอยเนาะ
ซอยตลอด ซอยตลอดเลยค่ะ
ก็ช่วยทำบุญส่วนใหญ่ไงที่เขาเจ้าซอยอัน เอาเงินซอยงานซอยหยังส่วนใหญ่ก็เป็นค่าใช้จ่ายในงานแหละพี่น้องซุมื้อนี้มันก็หลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะค่าใช้จ่าย
แม่น เตรียมบ่ได้แม่นแหละ
ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีค่าใช้จ่ายซุมื้อนี้ก็แพงเด้
ของก็แพงพร้อม
เออ นับตั้งแต่น้ำโต๊ะเต็นท์เก้าอี้หยังเช่าเขาเจ้าเนาะ
เบิดทุกอย่าง
น้ำกินก็ซื้อของอยู่ของกิน แต่ส่วนใหญ่น่ะของใช้จ่ายหลายอย่างน่ะก็แพงซุมื้อนี้เนาะถูกเนี่ยแต่ผักนั่นแหละอืม
อืม
ผักน่ะก็ซื้อพันหนึ่งก็แล้วเบิดงานอยู่ หลายอยู่ผักน่ะเนาะ
แค่นั้นแต่ว่ามีพี่เพิ่นช่วยเหลือพอได้
อันนี้ของบ่มีช่วยเนาะ
จ้า เป็นบุญเป็นกุศลนะคะ
ห้าร้อยบาทช่วยงาน ทำบุญของคุณพ่อเนาะเจ๊เจี๊ยบนั่นเอง
คุณพ่อจำปา จะได้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า พี่ซัน
และก็หลายคู่หลายคนที่ช่วยช่วยงานศพงานทำบุญเนาะก็มีหลายคนก็ขอ
หลายหลาย FC ก็หลายคนค่ะอืม
อนุโมทนานำเนาะ
FC ก็หลายคนเลย FC ก็หลายไหนซอยนะ
นั่นแหละพี่น้องก็ถือว่าเป็น
ถ้าบ่มี FC น่ะตายโลด
ค่าใช้จ่ายโอ้ยอย่าเว้าหลายซุมื้อจัดงานนี่คือบ่ต่ำกว่าหลักหลายหมื่นขึ้นไปเนาะ
เงินค่าประกันภัยได้เท่าไหร่
ค่าประกันภัยนั่น
รวม แล้วก็
แล้วก็ได้อยู่สิบปลายล้าน
แต่ก็สิมีเงินอันประกันภัยเนาะประกันภัยอันในหมู่บ้านนั่นแหละที่ว่าผู้ใดเสียแล้วก็คือ
แม่น แต่มันก็บ่ได้พอดอก
แต่หัวละยี่สิบบาทเองเนาะ
ไป หัวละ20บาท
หัวละยี่สิบบาท แบบสมมุติในหมู่บ้านบ่มีมีคนเสียกะ ในบ้านบ่มีมีจักคนสิบคนก็ต้องจ่ายตรงนั้น ก็คือหัวละยี่สิบบาทต่อคน
อือฮึ
อืมเนาะเบิดหมู่บ้าน ก็พอได้ใส่จ่ายในงานนั่นแหละเนาะ
เออพอได้มาเยอะกัน
ก็บ่ได้วื้อวังอลังการนะพี่น้องงานพิธีก็ธรรมดาเนาะ
จะธรรมดาธรรมดาเพราะเราก็
เออ ก็สิมีกองบุญมีของอยู่ของกินนั่นแหละต้อนรับ
มีแนวงานบ่
แขกญาติพี่น้อง
ว่าสิเอาเฮ็ดพะลานหินไปงาน
คือบ่เอาคณะเจ้าของละเจ้
เฮ็ดพลานหินเพชรพลานหินกับสิเอาอันคุ้มเทิงเบิดเทิงสินไปปะทะกันค่ะ
ฮูนฮูนสยองศิลป์ อันวงนางกับอันซุเมอร์นี่ก็
ลอยล้อแล้ว
ลอยลอย
เออแตกแยกกันหมดแล้ว <laughs> จักไปหมด
ไม่ได้มาเฮ็ดพลามาไปไปไปผมบ่ได้หยังเลยอันปานนั้นนำเมื่อเลยเอ้า
ก็บ่ค่อยมีเวลามีแค่มื้อสองมื้อนี่ก็เตรียมงานต่อพี่น้องเนาะ
เตรียมเตรียมแล้วเดี๋ยวนี้นะ
อืมหลายสิ่งหลายอย่าง
ต้อง เอาไปหาซื้อของอยู่ของกินนะ
แต่ผู้ใดที่แบบเอ่อมีญาติพี่น้องหรือว่า ฐานะดีแน่ก็โชคดีไปค่าใช้จ่ายเนาะผู้ใดบ่มีแน่ก็เบิดตนเบิดโตเด้
อืม เบิดอหลีใดงานจบแล้วก็
เพราะว่างานเนี่ยมันแบบ
งานแล้วแล้วก็นั่งเป็นหนี้ก็มี
ค่าใช้จ่ายหลายเนาะเข้าใจเด้ มันบ่ได้คือสมัยแต่กี้สมัยแต่พ่อแต่แม่นี่ จัดงานนี่บ่ค่อยเบิดหลาย ส่วนใหญ่ก็นำก็ไปตักเอา
แม่น้ำก็ไปตัก
ซุมื้อนี้มีแต่ค่าใช้จ่าย
ฟืนก็ไปหาเอาเนาะอันทุกมื้อนี่
เนาะอืม โต๊ะเต็นท์เก้าอี้โน่นนั่นเสียเงินเบิด จัดงานทีหนึ่งแล้วก็เฉียดแสนบางทีน่ะเนาะ
หลาย อหลีแหละ
ขนาดว่าบ่ได้เฮ็ดแบบเวอร์วังอลังการบ่ได้จ้างหมอลงหมอลำนะนี่
บ่ได้เฮ็ดใหญ่เลยนะ
อืมเฉพาะอันของอยู่ของกินนี่ก็บางงานน่ะงัวเบิดหาหกโตเนาะบ้านเฮาเพราะว่างัวเป็นหลักพี่น้องเวลามีงานก็อาศัยล้มงัวเนาะ
อันนั้นก็งัวตัวหนึ่งหมูตัวหนึ่ง
อันนี้ธรรมดาเลยงัวตัวหนึ่งหมูตัวหนึ่งธรรมดาแหละ
มันบ่มีพอให้พี่ให้น้องกิน
เออ
แต่ว่าเบื่อเบื่ออะไรโซกกายกล้วยอ่ะ
อืมงัวงัวตัวหนึ่งอันนั้นงัวลูกชายเขา
อืม
ลูกชายเรามาให้
สรุปแล้ว
มาใส่พวก
ฮะ
ใส่พวก
บ่ไอ้ใหญ่
เรามีลูกจักคนเนี่ย
แปะ
แปดเนาะ
หลายไปกันหลาย
พี่น้องอ่า
อืม
ญาติพี่น้องเพิ่นน่ะลูกของคุณพ่อเพิ่นน่ะแปดคนเนาะ
แต่ก็ก็บ่มีผู้ใดมีเนาะแต่ก็
เท่ากับครอบครัวบ่มี ลูกคุณยายนี่ก็แปดคน แต่แต่ละคนก็
บ่ได้มีฐานะกัน
ทำฐานะธรรมดาหาอยู่หากินเช้าค่ำพี่น้อง
ทำมาหากินไปหารับจ้างอยู่ผู้ใดไทยพวกเขาก็
บ้านเฮาจั่งซี้ล่ะเนาะ
ก็เฮ็ดแล้วมันเป็นประเพณีเราก็ต้องเฮ็ดเนาะ
แม่น
บ่มีก็ต้องหาใส่
เฮ็ดพอมันแล้ว
อืม
นี่แหละพี่น้อง แม่ก็ผ่านไปแล้วพ่อก็ผ่านไปแล้วก็คือ
เป็น
ยังเหลือแต่ญาติพี่น้องเนาะ
ก็โอเออ ก็โอเคแหละบัดนี้เบิดแหละ
พ่อแม่ก็ไปหมดแล้ว
บ่แม่นว่าเว้าเด้พี่น้องคันขาด
โอ้
พ่อแม่ไปแล้วคนในบ้าน
แม่นเลย
ก็ถือว่าขาดครอบครัวหลักแล้วบัด
ขาดความอบอุ่นแล้วบัดนี้
ลูกหลานนี่ก็สิบ่มีความอบอุ่นเด้ มันก็ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างมีครอบครัว
แม่
ต่างคนต่างดิ้นรนแล้วบัดนี้
เขาก็สิอยู่ไผอยู่มันบ่ค่อยมาหากันดอกเนาะถ้ามีพ่อแม่เป็นหลักในบ้านน่ะส่วนใหญ่ก็
ก็ยังว่ากลับมาหาเนาะ
เออพ่อแม่นี่คือเป็นหลักลูกเต้าลูกหลานก็คือมาหากันอยู่ตรงนี้ คืออั่นบ่มีนี่ก็แม่ยังอยู่เนาะ
คันบ่เห็นพ่อแม่แล้วไผได้เรื่องว่าสิมาบัดนี้
แม่น แล้วบ่ได้อยากมาใกล้กันเด้
บ่อยากมาแล้ว
ซุมเอื้อยซุมน้องก็ต่างคนต่างอยู่ถ้า
คันบ่อีหยัง
ต่างคนต่างทำหน้าที่
อันนี้บ่แม่นว่าเว้าพี่น้องถ้าบ่มีแฮง
อืม
มีไผที่อยากใกล้
แม่น
เนาะอันนี้เป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมชาติเนาะเข้าใจเนาะแต่ผู้ใดมียังมีพ่อแม่อยู่ก็ถือว่าโชคดีเด้
ปกติแหละ แม่น
ที่ยังแบบครอบครัวอบอุ่นลูกหลานจังซี่นะเขาเจ้าก็ยังมาตุ่มมาโฮมเนาะคือครอบครัวบ่มีนี่ก็เป็นหลักเด้ญาติพี่น้องก็ส่วนใหญ่ก็มาอยู่นี่กินนี่แซวๆอยู่นี่เออพ่อแม่อยู่นี่เนาะ
ก็มาตุ่มมาอยู่นี่เนาะ ก็คือเขาว่าว่าเสาหลักนั่นแหละเนาะคันบ่มีเสาหลักไผอยากมาเนาะ
แม่น คำว่าแม่คำว่าพ่อ ต่อไปก็ต่างคนต่างดิ้นรน
ต่างคนต่างดิ้นรนแล้ว
นี่แหละพี่น้องชีวิตเฮาก็บ่มีหยังแน่นอนเนาะ
แล้วนี่เขาก็แตกไปแซวๆแล้วนี่แล้วงานบุญ
เป็นเรื่องปกติ อืม อันนี้นะเขาเจ้า
เขาอยู่บ่
บ่แล้วเขาไปเฮ็ดงาน
เขาเจ้าก็มาเบิดทุกคนอยู่ลูกหลานเนาะ
ค่อยขึ้นมาใหม่หรือว่าอยู่ทางงาน
เขาถ่ายงานแล้วพุ่นแหละเขาจึงไปเขาสิไป
อืม มันก็บ่กี่มื้อเนาะ
อืม
แล้วงานก็แตกหนี้ไผนี่มันเงียบ
ไปถ่ายงานจะได้เพิ่น
สรุปแล้วผู้ใดอยู่นำนำพ่อเจ้าเนี่ย
ข้อย
เจ้าเป็นหลักบ่
พ่อกับแม่อยู่นำข่อยเบิดบ่ได้ไปไส
ญาติพี่น้องก็ต่างคนต่างอยู่
บัดนี้นางก็จะอยู่บ้านคนเดียว
อืม
ไปก็อยู่คนเดียวนะคะ
เขาก็ไปทำการทำงานอยู่ประเทศทงประเทศไทย
บอกอีเฒ่าอีเฒ่ามึงมาอยู่นำกูเลยเด้อ
ต่อไปนี่นะ ถ้านางอยู่คนเดียวถ้าบ่เห็นนางมาต้องไปเบิ่งนางแล้ว อืมเนาะเพอนางอยู่คนเดียว
อยู่หรือเปล่าวะ อยู่หรือเปล่าวะ
ขนาดพ่อเพิ่นก็ยังไปแล้วพี่น้องเนาะแล้วเองนี่ก็อายุห้าสิบสิเข้าห้าสิบเอ็ดแล้วเออ
อือหือบ่ได้น้อยเด้อใกล้เลยแหละ
อืม คือถือว่าอายุเยอะแล้วซ้ำนี่
เลยครึ่งอะครึ่งเลยเนาะ
เลยครึ่งแล้ว
ครึ่ง
ส่วนใหญ่คนเฮาเนี่ยมันบ่ได้ฮอดแปดสิบเก้าสิบดอก
เลยครึ่งเลยเด้อ อือ หายากตัวเสมอเนาะ
เนาะอืมห้าสิบนี่ถือว่าแก่แล้วอืม
อืม
อยู่จะหกสิบก็พอ
หกสิบ <laughs> ตอนนี้นางอายุสี่สิบแล้วนะ
อีก20ปีเฮ้ยมึง
คันฮอด
คัน 60อืมกูเหลือ
คันฮอด
กูเหลือ10ปีคัน60นะ
บ้าเวลาเวลาเนี่ยก็แป๊บเดียวเลยพี่น้องเนาะ
10ปีนี่บ่ได้โดนนะ
คือจังว่าแป๊บเดียวเนี่ย
จังว่าเนาะ
คืออย่างนี้แหละ แป๊บเดียวเดือน แป๊บเดียวปี
แต่เบิ่งเฮาเห็นเด็กน้อยมันเกิดมื้อหลังนั้นเนาะคือจังเฮา
อืม แป๊บเดียวสี่สิบห้าสิบแล้วอายุคนเฮา
เออ คือจังเฮาก็เกิดน่ะเบิ่งเขาเอ้าคือเฒ่าเลยซัว
บ่ส่วนใหญ่นะเฮาบ่ค่อยคิดดอกว่าเออแบบเฮาอายุเฮาหลายเด้
เออ
คิดว่าเฮายังคือเก่าอยู่ผ่านไปแต่ละปีคือยังว่าเจ้าของบ่ได้เฒ่า
แม่นแน่ เออ
แต่พอหันกลับไปเบิ่งรุ่นรุ่น
เด็กเด็กน้อยเนาะเออ
รุ่นเออรุ่นหลานเนี่ย เขาได้ลูกได้ผัวแล้วจะได้ลูกได้เหลนลูกไผ่ลูกเขยเอ้าคือจังว่าฮักก็เกิดจนว่าเนาะ
เออ เฮาก็เกิดจังว่าเออ
ได้ลูกไผ่ลูกเขยแหละ
ก็รู้สึกความรู้สึกว่าเด็กน้อยเขาก็เกิดเอาสุก็ได้ไผได้เคยเลยว่า
อืม เอาคือจังสี่แหละหลานนี่ก็สิเอิ้นอันแม่เฒ่าเลยนี่นะ
เออ
เนาะคือลูกสาวร้อยก็เอิ้นแม่เฒ่าเบิดเลยพี่น้อง
อุ้ยเขาเอิ้นแม่เฒ่าเลย
เออ จักซำใดจน
ตื่นยุบเลยอีนี่อุ้ยกูไม่เฒ่าแล้วเด้อ
จนเจ้าของเป็นพ่อเฒ่าแม่เฒ่า นั่นแหละเนาะ
จัง แต่ว่าความรู้สึกเฮาน่ะก็คือจังซ้ำเก่าเนาะเอ้า
เนาะยังส่ำเก่าบ่ได้ก็รู้สึกว่า เออ
โอ้
เจ้าของแก่ขึ้นเด้แต่พอเรามองรุ่นหลานแล้วมันแบบ อืม รู้สึกว่าเขาใหญ่ไวกันเด้เนาะ
โอ้ยบ่ฮู้จักว่าตัวเอง
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
บ่ฮู้จักว่าตัวเองเฒ่า
อืมจักเฒ่าบ่เฒ่าแขวมันจนออกพี่น้องนั่นแหละนางก็สิบ่ค่อยมีเวลาไปไสดอกพี่น้อง
หนาว นอน
ใช่ช่วงนี้ก็สิเออ
ที่ผ่านมาเราก็ป่วยเนาะเราก็ป่วยมาโดนแล้วล่ะ
โดนแล้ว
อือแล้วก็ใส่ออกซิเรื่อยๆ
โดนจนได้เตรียมการก็คือว่า
อะมื้อนั้นเราเสียช่วงยามมื้อแลงบ่
ยามมื้อแลงตอน
เราเป็นมะ
สี่โมง
ปาตั้งแต่4โมง
มะเร็งลำไส้เลยเนาะ
อืมสี่โมงสี่สิบหกนาที
แล้วทีนี้สวรรค์อ้าวพอเจเจี๊ยบเสียจนว่าทุ่มหนึ่งบ่แม่นเราเสียแต่เว้นบ่กว่าเราสิลงคลิปว่ะ
สี่โมงกว่า
อืม
เกือบห้าโมงนะสี่สิบกว่าแล้ว
เนาะ
อืม
เป็นมะเร็งลำไส้ซั่นบ่
เป็นมะเร็งลำไส้
โอ๊ยอย่าว่าแต่เป็นนั่นเป็นนี่แต่คนเฮาน่ะ
เป็นมะเร็งแต่กันหมอนั่นว่าบ่รอดตั้งแต่หกเดือนที่แรกเนี่ยออกมานั่น แต่ไปหากับคุณแม่นั่นไปหาหมอมานั่นก็แม่นเลย
เพราะคนเฮาน่ะแก่มาเฒ่ามาร่างกายมันก็ทรุดโทรมเนาะโรคภัยก็แทรกซ้อนบ่มีภูมิภูมิต้านทาน
บ่มีภูมิต้านทานแล้วก็เป็นโรคนั้น
ตอนยังหนุ่มยังอันนี้ก็บ่เป็นหยังดอกโรคน่ะก็บ่ได้มีโรคหยังพอเฒ่ามาแล้วก็โรคนั้นโรคนี้รุมเร้า
แต่ก็ มะเร็งระยะสุดท้ายแล้วมันก็เราดูอยู่ได้จำนี้แล้วก็ถือว่าเรานั่นได้
โอ้ถึงว่าเราบ่
อืม
เป็นโรคมะเร็งหรืออิหยังก็เราก็อายุป่านนี้แล้วเดะอือเป็นเรื่องปกติเนาะถือว่าอายุยืนแล้ว
อืมบ่แปลก
แม่เราก็อายุยืนพ่อเราก็อายุยืนเนาะเพราะฉะนั้นเจ้าก็ต้องอยู่ฮอดแปดสิบ
ๆอุ้ยบ่เอาเนาะแปดสิบโทษนะมันบาปเขาเนาะเฮ้ย
อันคิดเห็นเจ้าของพ่อบ่อืมแม่ก็จนหลงๆลืมๆพี่น้องเนาะกินข้าวก็จนว่าบ่ได้กิน
อืม เออนะ พ่อก็ลืมคือกันพ่อก็
อืมแล้วก็ลืมบ่
กินข้าวก็ยังพ่อโอ้จักกินยังน้องเหรอแล้วก็นั่งขึ้นโอ้ยลืมเลยว่ากินอะไรอืมแล้วว่า
ก็เลยคิดสสภาพนั้นก็เลยว่าเออกูบ่เอาฮอดแปดสิบดีกว่า
ขนาดเท้าบ่ทันเฒ่ายังลืมเลยเนาะ
เอ้าบ่ให้ลืมจะยกผ้าขาวไปเดี๋ยวนี้บอกบิ๊กถามเป็นไงกินแล้วบ่ขาวยังแล้วแล้วว่ะบ่ทันได้มีพาหามาให้กินอยู่แล้ว
หลงๆลืมๆเลย
โอ้ย
ลูกเต้ามาอยู่นำนี่ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ
เจ้าอย่าว่านั่นนั่นเด้ว่าจังว่าเขาจะว่าบ่หาข้าวหาน้ำให้กินแล้วบ่ได้กินผู้เฒ่านั่นน่ะแหละลงๆลืมๆอยู่กับผู้เฒ่าผู้ใดใจบ่ดีแน่นบ่ได้นะอืม
อืม แม่นต้องเข้าใจความรู้สึก
ต้องใช้ความอดทนแล้วก็ใช้ความเข้าใจ
ใช้ความอดทน นั่นแหละพี่น้องจ๋าเนาะก็ สู้ต่อไปสำหรับคนที่ยังมีชีวิตอยู่
เออ เฮาอยู่ว่าเฮากับดิ้นรนต่อไปค่ะ
ทำมาหากินอืม
มีหน้าที่อะไรก็ทำทำไป
ต่อไปนางก็สิ คนเฮานี่มันเคยอยู่แบบนี้
แต่ว่า ทำไมครอบครัวไม่เสียใจเพราะเขาทำใจเลยเนาะเขาทำใจแบบว่า
เข้าใจเขาว่าเข้าใจเนาะเออ
ยอมรับแล้วอืมคำว่าเสียใจมันมีบ่มีแต่ว่าอืม
มันก็เสียอยู่แล้ว แต่ว่ามันก็อยู่ที่เฮาเนาะ
มันก็ อืม บอกกันนะว่าห้ามให้เด้อสุภาพบายบาย
แต่ว่าตอนนี้นะยังยังอบอุ่นอยู่
แต่ว่าเอ้ยใหญ่หายบ่
อืมเอื้อยที่สอง
เพราะว่าญาติพี่น้องนะยัง
เอ้ยที่สองบ่
ยังอยู่นำกันอยู่เนาะแต่พอแล้วงานแล้วบัดนี้เขาแยกย้ายไปแล้ว
เอื้อยที่สอง เออนั่นแหละ
พอเฮาอยู่ผู้เดียวเฮาว้าเหว่ได้เคยจากที่แบบเห็นหน้ากันซุมื้อซุมื้อ
ว่าเว แต่ว่าแต่ว่าเวทเราล้างที่ว่าเอาซุปลงไปปุ๊บขึ้นมากลับขึ้นมาแบบตื่นขึ้นมาอีกยามมื้อเช้าก็ตื่นขึ้นมาความรู้สึกมันเป็นมันต่างเลย
มันก็เปลี่ยนแปลงเนาะ นั่นแหละ
ถ้ามองไปแล้วเราบ่เห็นแบบเห็นแต่หม้องละนางแล้วต้องแบบนี้นะแบบตื่นไปเอ้าแนมเบิ่งเรือนไปเอ้า
หลานน้อย
ความรู้สึกมันก็แตกต่างก็ยังว่าเราอยู่ผู้เดียวเพิ่นว่าก็เลยว่าขี้ง้อบัดขี้ง้ออยู่ผู้เดียวบัดตอนเราอยู่คนเดียวหั้นนะแบบบ่มีไผอยู่
อืม มันสิมีจุดคิดในเวลาแบบเราอยู่ผู้เดียวบางเทื่อก็
เออ มันต้องมีแหละ
นั่งๆนอนๆอยู่ก็
ให้ให้
เนาะ
อือฮึ
เล็กเปอร์เซ็นต์ของมันแก
แต่ว่าก็แม่ใหญ่เพิ่นยังมีพ่อใหญ่ได้หาได้ไปนั่งเบิ่งเนาะบัดนี้บ่มีไผแล้วเด้บัดนี้
อืม
เงียบ
แต่เก่า
อืมบ่เห็นพ่อก็ยังบ่เห็นแม่ก็ยังอือเห็นพ่ออือ
ไปหันไปนี่กลับมาก็เห็นเห็นพ่อเห็นแม่เนาะอย่างน้อยเห็นพ่อเห็นแม่บัดกลับมาผัดบ่เห็นไผ
เห็นพ่อ บัดนี้
มันก็
ไปมาบ่เห็นไผบัดนี้
ความรู้สึก
กลับบ้านดึกๆดื่นๆอย่างน้อยก็ยังเห็นพ่อนั่งลอยเด้บ้านนี้กลับไปก็บ่มีไผถามกลับไปก็บ่เห็นไปเนาะ
เออ ก็ยังเออก็ไปดึกๆดึกๆแล้วเราก็ยังถามมึงมาได้สิแหละค่ำมืดของเรา แต่ว่าอยู่นำกันก็บ่ค่อยได้นั่นกันกับเพิ่นยังอะบ่ค่อยได้คุยกันแบบโดนถ้าคุยกันโดนแล้วมันบ่ถูกกันเลย
มันเป็นเรื่องปกติ
คนคือกันนี่บ่ถูกกันเด้อทั้งที่บ่ได้แบบว่าบ่ได้คิดบ่ได้เกลียดบ่ได้นั่นใดแต่เราเว้ากันแล้ว เออค่อยค่อยถึงบ่ค่อยสนิทกับพ่อแบบโดนแบบคือแม่
บ่ว่าผู้ใดส่วนใหญ่น่ะบ่ค่อย
อืม
คือข้อยก็นี่กับพ่อนี่ก็บ่ปานใดบ่ค่อยคุยกันแต่ว่ากับแม่นี่แบบ
อืม อืมกับแม่
คุยกันได้ทุกเรื่อง
แม่นแม่น
ปรึกษากันได้ทุกเรื่องจั่งซี้นะ
กับแม่นี่เพิ่น
เนาะ
อืม
กับพ่อนี่เว้าบ่เกินห้าคำนี่ก็
คำว่า เออ
อันโน้นนี่นี่แล้วก็เออบ่อยากคุยกันแล้วเนาะเข้าใจกันยาก
อันนั้นแหละ ถ้าว่าเอ้าบ่ฮักบ่ฮักมันพ่อบ่ฮักไผสิบ่ฮักเนาะพ่อมันก็ฮักเบิดทุกคนแหละ
แต่แค่บ่ได้คุยถึง
แต่ว่าแค่ว่าเราบ่ค่อยได้แบบอันนั้น
สนิทเถอะ
อืมมีหยังก็ให้เบิดแหละพ่อว่าไผสิบ่อยากอันนั้นเนาะ
เบิ่งมาหน่อยเย็นจริง
นั่นแหละท่านผู้ชม
เพิ่นสร้างเป็นตอนไปไปขัวข้าวตกแตกนี่เฮ้ย
มาหน่อยเย็นจริง
คันเพิ่นสร้างเพิ่นก็มันก็บ่นั่นเนาะเออเขาขอไปขัวผ้าขาวอันตอนอยู่ได้
เขาว่าว่าแนวบ่
อืมกันเพิ่นบ่เนาะเฮาไปเฮาก็เพิ่นบ่ยกโทษให้เฮานั่นน่ะแต่เฮาไปขอกูไปขออันไปแต่งขมากันปึ๊บแล้วแล้วก็จะงึกหัวให้กูได้
มาหน่อยเย็นจริง
แจกข้าววันที่ 13 วันจันทร์นี้ท่านผู้ชม
จ้า
เนาะ ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจที่อ่าร่วมกันทำบุญแล้วก็ช่วยหลาย
ขอบคุณ แม่
ๆ อย่างเนาะพี่น้อง
ช่วยหลาย ๆอย่างเลยแหละทุกอย่างเลยแหละบ่แม่นว่าหลาย
ในงานศพ
ๆ อย่าง นับตั้งแต่ผัก อืม ที่เพิ่นมาซอยน่ะแหม
อ่ะลองจักก่อนดูที่แบบ อ่าอ่ะเพลงเจ้าน่ะ
อ๋อเพลง
อืมอ่ะอ่ะเกินเกินเกินไป
ลากราบงามงามแฟนผู้ฟังทุกทุกท่าน ที่เชียร์น้องอยู่คือเก่าและเจจะมาบอกข่าวขอแรง
ข่าวยังอีกล่ะ
ข่าวงานบุญด้วยกัน ขอแรงจากจากทุกท่านเชียร์เอาไว้ในหนึ่งคน และตราบใดฟ้ายังแจ้งสว่างดอกสดใส ขอแรงเชียร์แรงใจจากสุนีเลยเด้อจ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่ต่อยเจ็บๆมันนะคะ ในงานครั้งนี้กับคันบุมี FC ก็เจ็บๆก็คือสิแย่ละค่ะอย่างไรก็ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ